สวัสดีค่ะนารินรีวิวแหลกแล้วนะคะ ตอนนี้หนูก็อยู่ที่พัทยา Dolphinarium ค่ะ จะมาดูโชว์โลมาที่ดีที่สุดในเอเชียค่ะเปิด3รอบนะคะ รอบ 11 โมงบ่าย 2ก็5โมงเย็นค่ะ หนูก็ไปจองตั๋วและซื้อตั๋วกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะบริษัทอะไรคะ
ค่ะ ยังไม่ได้จองค่ะ3 คนค่ะ
มี3ที่นั่ง3ราคาแตกต่างกันออกไปนะคะ ที่นั่งธรรมดาจะเป็นโซนด้านข้างทั้งหมดเลย ตั้งแต่แถว2จนถึงแถว7นะคะ
ค่ะ
ดีลักซ์จะเป็นราคานี้ค่ะเก้าอี้สีฟ้าทั้งหมดเลย ตรงนี้จะเป็นเวที แล้วก็ VIP จะเป็นเก้าอี้ตัวแรกของทุกโซนนะคะ
หนูจะเอาตรงกลางใช่ไหมลูก
ถ้าเลือก
เอาตรงกลางจ้ะเท่าไหร่คะ
ดีลักซ์จะเป็นราคานี้ค่ะ
560นะคะ
เดี๋ยวดูเช็คที่นั่งให้ก่อนนะคะ ว่ามีว่างตรงไหนจ้ะ3ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้จะว่างเป็นแถวประมาณแถว3ตรงนี้อะค่ะ จะใกล้สุดแล้วที่เหลือตอนนี้จะรันไปถึงแถว5แล้ว
อืม อ๋อได้ค่ะ
แถว3ตรงนี้ลูกค้าโอเค
เพราะว่าค่ะสองหน้านี่คือเต็มแล้วใช่ไหมได้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ เป็นผู้ใหญ่3ท่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าน้องน้องนี่คือสูงเกิน140เป็นผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ
ไม่มีเด็ก ใช่ โชว์รอบ11 โมงนะคะ ลูกค้าตกแล้วจะคืนไม่ได้ทุกกรณีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าสนใจแพ็กเกจถ่ายรูปเพิ่มเติมไหม
ว่ายน้ำว่ายน้ำกับโลมา3,000เหรอคะ
ใช่ค่ะแต่วันนี้จะเต็มทุกรอบแล้วนะคะ
อ๋อ อ๋อโอเคค่ะ
1,680 บาทนะคะลูกค้า
ค่ะ
หนูได้ตั๋วมาแล้วนะคะ ที่นั่งดีลักซ์โซนกลางค่ะแถวที่3นะคะแถวที่3วันนี้คนเยอะมากเลยค่ะเดี๋ยวเราจะมารอประมาณ30 นาทีนะคะถึงจะถึงเวลาดูโชว์ค่ะเดี๋ยวพาไปดูรอบๆบริเวณนะคะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างกันเลย มีคาเฟ่ด้วยนะคะ
เอาน้ำอะไรลูก เอาน้ำอะไร
ก็จะมีแมวน้ำมาโชว์ก่อนนะคะแล้วก็เป็นสายพันธุ์กาฟิลค่ะ ส่วนน้องโลมาเป็นโลมาปากขดค่ะ แล้วก็มีนักฝึกมืออาชีพจากยุโรปเลยค่ะตื่นเต้นจังเลยค่ะดูด้วยกันเลยค่ะ ประมาณ50 นาทีค่ะ
3ท่านนะคะ
น่าจะเป็นแถวที่สามที่ท่านที่อยู่ตรงนี้นะครับ ยังไงบ้างครับตื่นเต้นนะครับน่าสนุกไหม
น่าสนุกอยู่ค่ะตื่นเต้นอยู่ค่ะเป็นการดูโชว์โลมาครั้งแรกค่ะ น้องยังไม่ออกมาเลย น้องออกมาโชว์ตัวแล้วค่ะ ยังไม่รู้เลยว่ามาตอนไหนเลย เขาบอกว่าห้ามทำสัญญามือให้โลมาด้วยค่ะ ไม่งั้นอาจอันตรายน้องเข้าใจผิด
ของเรากันอย่างเต็มที่
โชว์แมวน้ำก่อนค่ะ
The music is on. Right now it's time to dance. ทุกท่านนะมาให้น้องๆแมวน้ำของเราโชว์สเต็ปกันหน่อยดีกว่าค่ะพร้อมกันแล้วหรือยังคะ Are you ready? Let's dance together. Wow, look at this เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านนะกับลีลาการเปิดตัวของน้องๆแมวน้ำของเราพริ้วกันจริงๆเลยใช่ไหมคะ และทุกท่านนะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกับบททดสอบแรกของเราในวันนี้กันก่อนเลยดีกว่านะและ That's so good job สุดยอดไปเลยเก่งทั้งคู่แต่แน่นอนนะทุกท่านนะน้องๆของเราที่เขาเก่งกันกว่านี้แน่นอนซูเปอร์ลีโลสามขวบพร้อมกันก็ยังทำได้นะคะ น่ารักสุดๆกันไปเลยค่ะ They are so cute.
ดูแล้วน้องเก่งมากเลยค่ะ ไม่รู้ว่าใช้เวลานานขนาดไหน
ชอบอะไรคะโลมากับแมวน้ำชอบอะไรมากกว่า
โลมา ต่อไปเขาจะโชว์โลมาแล้วค่ะ
ตบมือแล้ว
ยังนะไม่ได้นะไม่หมดเท่านี้แน่นอนค่ะต่อไปนี้จับตาดูให้ดีที่กลางสระ Look at the center of the pool. และเดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก
เปียกเลยเปียกเลย
I would like to introduce you. Come on, let's begin our show. โอ้โหยังไม่สะใจใช่ไหมเดี๋ยวให้น้องๆไปทักทายกันอีกสักหนึ่งรอบดีกว่าค่ะ The dolphin wants to go and say hello to everyone. โอ้โหสุดยอดเลยจริงๆเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านและการส่งบอลต้องแม่นกันจริงๆเลยนะ Especially good volleyball player. ดูกันต่อค่ะ Let's continue with the balls, but this time bigger balls, more fun. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านคะน้องๆของเราที่นี่ทั้งฉลาดและแสนรู้กันจริงๆ
ถ่ายไม่ทัน
That is
ถ่ายทันไหมคะ
ถ่ายตอนน้อง คีบลูกบอลไม่ทัน
โอ้ของเล่นสุดโปรดของเล่นสุดโปรดค่ะ
โอ้
มือหน่อย
สูงแค่ไหน น้องๆโลมาของเรา Now to play with the balls are here.
น้องเก่งมากเลยค่ะ เขาจะกระโดดข้ามสะพาน
Are you ready? เดี๋ยวเรามาฟังเสียงร้องอันไพเราะจากน้องๆโลมา เสียงร้องสุดไพเราะกันหน่อยค่ะ ทุกท่านนะชูมือขึ้นมาดีตอนนี้ห้ามพลาดช็อตเด็ดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านนะสำหรับ
กระโดดหมุนตัวด้วยค่ะ โหดเกิน
We got a little bit too long arrow. โอ้โหสุดยอดกันจริงๆเลยนะทุกท่านนะ Everybody love clap your hands.
ต่อไปน้องจะวาดรูปวิชาศิลปะค่ะ
หมายถึงท้องฟ้า The color of the sky and
ว่าเป็นธงประเทศไทยเหรอ
เป็นยังไงคะทุกท่านนะสีแรกจาก เสร็จแล้วนะทุกท่านนะสองสีจากน้องโทมี่ของเรานะเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยกับสีที่3นะและสีที่3ของเราในวันนี้นะคะนั่นก็คือสีแดงนั่นเองและสีแดงของเราความหมายดีและ ซึ้งมากๆเลยสีแดงเปรียบเสมือนความโชคดี และความรักจากโลมานะคะสำหรับท่านใดที่อยากได้รูปนี้จากน้องโลมาเรากลับบ้านไปเป็นที่ระลึกเรียบร้อยแล้วไปปิดท้ายกันสักหน่อยกับสีสุดท้ายของเรานั่นก็คือสีเหลืองนั่นเองค่ะและนะคะสีเหลืองของเราความหมายดีและยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ The color of the sun.
การศิลปะเป็นไงบ้างครับน้องว่าสวยไหม
ขอดูใกล้ๆก่อนดูใกล้ๆก่อน
แล้วเป็นรูปท้องทะเลยามเย็นนั่นเองค่ะที่มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางแบบสวยๆเลยนะคะ
Wow.
นะคะเรามาประมูลกันหน่อยดีกว่ารูปนี้จากน้องโลมาของเราจะเริ่มต้นที่100 บาทนะคะ
100 บาท
100 บาทเท่านั้นสำหรับ
ประมูลด้วยประมูลด้วย
เขาจะประมูลร่วมกันค่ะจาก100 บาท
Amazing 500 บาทนะคะยกไปต่อที่600นะ600 บาทเนี่ย600 บาท over there three tick tock tick tock
เอาได้ยังไงเดี๋ยวมีการยกแล้ว
700 บาท700 บาท
เอาอดได้เลย
800 บาท three 800 บาท two and this is the last chance, everyone. 800 บาท one. Congratulations. Thank you for your support. รับไปเลยนะลูก
ไปประมาณ800 บาทค่ะ หนูให้600 บาทค่ะไม่ชนะ
ไปดูกันต่อกับรอบตัดสินกันเลยดีกว่าค่ะ Alright, get ready for final.
Yes.
And of course the winner
เป็นไงบ้างครับตีลังกาสุดยอดไหม
เขารักการจับปลาโลมาค่ะ
เก่งไหมคะ
นั่งทั้งโลมาค่ะ
Get ready for the next super สุดยอดจริงๆเลยนะคะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้ง ของเราในวันนี้เนี่ยประตูที่นี่นะเปิดตัวต้อนรับทุกท่านอยู่เสมอ และอย่าลืมแชร์ออกไปให้คนรู้ว่าที่นี่คือโลมาโชว์ที่ดีที่สุดในเอเชีย We are the best dolphin show in Asia. เป็นยังไงกันบ้างคะทุกท่านสนุกกันใช่หรือเปล่าถ้าสนุกขอเสียงปรบมือ
บ๊ายบาย
การแสดงโลมาก็จบแล้วนะคะ แล้วก็หนูประทับใจตรงน้องแสดงเก่งมากเลยค่ะ ก็คุณครูฝึกก็แสดงเก่งด้วย หนูให้ คะแนนที่นี่เต็ม10เลยค่ะ สุดยอดที่เอเชียเลยค่ะ ก็มีฉากประทับใจซึ้งๆตอนที่น้องเล่นกับคุณครูฝึกด้วยค่ะกอดกันพร้อมเพลงซึ้งมากเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาชมกันนะคะ สุดยอดแห่งเอเชียจริงๆค่ะ แล้วก็สร้างความประทับใจต่อไปค่ะ แล้วทุกคนชอบคลิปนี้ไหมคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้หนูขอไปแค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ